เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณปริสุทโธ รุ่นฉลองวิหารวัดบุไผ่หรือวัดบ้านไร่2 ปี 57 สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณหรือพระเทพวิทยาคมนะครับ รุ่นฉลองวิหารวัดบุไผ่หรือวัดบ้านไร่2นะครับ จะอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ และวัดบุไผ่นี่ก็เป็นวัดที่สร้างองค์หลวงพ่อคูณที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ผมก็เคยไปกราบสักการะท่านหลายครั้งแล้วนะครับ ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ และเหรียญรุ่นนี้ก็สร้างในปี 57 นะครับ ก็ยังเป็นเหรียญที่แท้ทันหลวงพ่อคูณท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตให้อยู่นะครับ
ปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกแบบได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะสร้างแบบเต็มองค์แล้วก็แบบครึ่งองค์นะครับ แต่วันนี้ก็จะพามาชมแค่ครึ่งองค์นะครับ เพราะว่าเต็มองค์มีลูกค้าบูชาไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมกันทั้งหมด2เนื้อนะครับ เป็นเนื้อนวะ แล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เป็นหลังยันนะครับ และรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าเก็บสะสมบูชานะครับ อนาคตไกลแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็พุทธคุณก็ด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย เสริมดวงเสริมบารมีค้าขายร่ำรวยนะครับ มารับชมรายละเอียดและความสวยงามแต่ละเนื้อกันเลยนะครับ
Okay.
มาชมเนื้อแรกกันเลยนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ เหรียญนี้จมูกสวยงามมากๆเลยนะครับ การแกะพิมพ์ก็สวยงามมากๆ สร้างแค่ 999 องค์เท่านั้นนะครับ ด้านล่างก็พิมพ์คำว่าเจริญพรนะครับ ที่จีวรก็มีตอกคดนะนะครับ และตอกคดวิหารที่หัวไหล่นะครับ และตอกเลขรันนัมเบอร์ แล้วก็มียันรอบๆข้างบนนะครับ มาชมด้านข้างของเหรียญนวะกันบ้างนะครับ สวยงามทีเดียวครับ และมาชมด้านหลังเหรียญกันบ้างนะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นหลังยันนะครับ เป็นหลังยันดวงของหลวงพ่อคูณนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ มาชมด้านบนนะครับ ก็จะพิมพ์ว่าพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ก็ด้านล่างก็จะเป็นฉลองวิหารวัดบุไผ่วงเล็บวัดบ้านไร่2นครราชสีมานะครับ 2557 นะครับ และเนื้อที่2ก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เนื้อนี้มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 5,555 เหรียญนะครับ เลขสวยทีเดียวเลยนะครับ มีต่อโค้ดที่หัวไหล่ทั้งสองด้านเลยนะครับ มีโค้ดวิหารกับโค้ดบวล2หรือวัดบ้านไร่2นะครับ แล้วก็ตอกหมายเลข run number นะครับ ก็เป็นพิมพ์ที่แกะพิมพ์ได้สวยงามมากๆเลยครับ ดูเส้นสายที่จีวรนะครับ ละเอียดมากๆ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่เนื้อที่สวยงามนะครับ จมูกโด่ง มาดูขอบเหรียญด้วยนะครับ ก็สภาพก็ ซีลเก็บผิวเดิมๆเลยนะครับ เป็นเนื้อที่เปล่งประกายได้อย่างสวยงามนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังยันนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ ดูรายละเอียดเส้นสายนะครับ ของการแกะพิมพ์ เป็นรุ่นที่น่าสะสมบูชานะครับ เนื้อนี้ถึงจะมีการจัดสร้าง 5,555 เหรียญ แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับ ลูกศิษย์ลูกหาและท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อคูณนะครับ ที่จะนำเหรียญไป บูชานะครับ ก็ใครสนใจบูชาก็ทักมาได้นะครับ นี่ก็ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ สภาพ สวยสมบูรณ์ทุกเหรียญนะครับ สวยกริบ จมูกนี่สวยคมนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆซีลเก็บผิวทุกเหรียญ เพื่อนท่านใดสนใจบูชาก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวในท้ายคลิปก็มีเบอร์ ID Line ให้นะครับ สนใจก็ทักไลน์เข้ามา สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ